คือแบบต้องร้องกันเรางมอ่ะเจอหมาหลุดพี่อ่ะ โอ้มันชนะอยู่แล้วพี่โหดขนาดนี้ เฮ้ยระวังโดนปิดนะตรงนั้นอะร้อยหกสิบตัว เคลียร์กลางก่อน โดนดิอย่างเงี้ยโดนดิโดนดิ เราเล่น Murad เราต้องเน้นรวยนะ เราจะสบาย จะตายแล้วเอ เฮ้ยใครเบิ้ลมอไซค์วุ้นวุ้นวะเมื่อกี้ ไอ้บุ้งอีกแล้ว สวย เก่งมากบุ้งคุง เฮ้ยบุ้งมึงทำอะไรอ่ะโอ้เล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยมเราจะเจาะเกาะนำนะทุกคนเพราะว่าเราต้องการความรุนแรงเราต้องเคลียร์กลางให้ไวนะเพราะว่าเพื่อนเราจะได้กลับมาเคลียร์ไม่ทันแล้วจะเล่นรวยคนเดียว เกินป้าเอาเกินป้า เฮ้ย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  พี่แกซ่าอะไรเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย บุ้งไม่จับนาคอสวะโอ้เล่นไม่เป็น ไอ้บุ้งไม่จับนาคอสอ่ะเออเล่นซาต้าอีกแล้วมึงไม่จับนาคอสวะ ไอ้บุ้งเล่นซาต้าแต่ไม่ยอมจับนาคอสว่าไงอะเฮ้ยหลังโดนแรดปิดโหตายหมดยี่สิบตัวเฮ้ยแรดมั่วแรดมั่วเฮ้ยเอามาดิ มาดิ ว่าไงกูมาอยู่
Time to put these future alloys to use.
เฮ้ยเอาบูมันเอาบูมัน ไม่ต้องเล่นแล้วกู bye bye เฮ้ยจับเลยจับเลยจับ
A slice in time.
ลิกเตอร์ไม่ตายด้วย
Ah, I miss the calming here. Demise.
ไม่ต้องรีบนะเราเป็น Murad เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ Murad มันต้องใช้ของนะประมาณเจ็ดชิ้นนะถึงจะโหด เราก็แบบว่าฟาร์มไปเรื่อยโตะไปเรื่อยๆโตะไปเรื่อยๆ
Just passing through.
เนี่ยมันปกตินะเราต้องเข้าเราต้องเข้าไอ้นี่อยู่แล้ว
A slice in time. Time to put these future alloys to use.
นี่เราเริ่มรวยแล้ว ถ้าเราเริ่มรู้ Murad เริ่มถ้า Murad เกมตะเกมนำมันจะสบายมากนะ Murad ไม่ชอบเกม <coughs> ไม่ชอบเกมนำเอ้ยไม่ชอบเกมตามไม่ชอบเกมนำไม่ชอบเกมนำก็ไม่ต้องเล่นจะได้ จะได้ตามไอ้เวนเอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยใส่กันอีกแล้วเหรอ
An ally has been defeated.
A thousand years of the blink of an eye.
An ally has been defeated. Ultimate. Enemy double kill. Double kill.
Just passing through.
เวนเอ้ย กดพันนิดไม่ได้โดนงัดไอไอนาคอร์ดเอาเยอะนะ ไม่นึกว่ามีพันนิด
Time to put these future alloys to use.
อะไรมันคนละเชิงกันหนุ่มน้อยมันคนละเชิง Murad ไอ้ Murad ไม่ชอบแลนนะเพราะว่าเหมือนมันบั๊กอะเวลามันหายตัวมันยังโดนมันโดนแลน combo skill ได้เจมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงโดน
A slice in time. Can you hear me, Azenka? Just passing through.
An enemy has been defeated. Dominating. An ally has been defeated.
เราจะไปดาว สองร้อยนะ เราจะออกสเต็ปของเหมือนด้วงเลยนะ ด้วงน้อย ด้วงงาน ด้วงนะจ๊ะนะจ๊ะ
An ally has been defeated.
นะจ๊ะ
Ah, I miss the calming vastness.
โอ้โห มาทันอีกนาคอสเวล ไม่เป็นไรน่าฟาร์มอีก ไปช่วยล่างๆหน่อย ไปช่วยล่างๆหน่อย
An ally has been defeated.
ฆ่ามัน ฆ่ามัน นาคอสอะ
Enemy ultimate!
Only a child would think that space.
Shut down!
อันนี้เอา dark เลยนะ ผู้หลายของสองชิ้นก็เอา dark ได้แล้ว เราพยายามหลบตีของ <coughs> dark ให้ได้นะ ซึ่งมันจะ cooldown พอดีเวลา dark จะตีทีนึงมันก็ skill สองหรือไม่ก็ skill หลบได้ตลอดเลย
An enemy has been defeated! An enemy has been defeated. Legendary! Double kill!
ก็อย่าเพิ่งรีบจบอย่าเพิ่งรีบจบ
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยมันเคลียร์ไปปล่อยมันเคลียร์ไปอย่าเพิ่งรีบจบ
An enemy has been defeated.
เออสามทางก่อนกูขอเกาะเกิดก่อน
An ally has been defeated.
บอกอย่าเพิ่งรีบจบไปตายซะไอ้เวน มึงนี่มันสุดยอดจริงๆไอ้บุ้งโอ้โหไอ้บุ้งมึงนี่เล่นซาต้าไปโยนอีกแล้วทุกคนว่าไงวะ มาเดี๋ยวเราจะทำสูตรนะ
Only a child would think that space and time are
คือจะให้ดูการคำนวณก็คือมันจะใช้เงินอีกประมาณห้าร้อยนะต้องมีเงินห้าร้อยนะถึงจะซื้อเคียวได้รวมกับขายเกาะเกิดนะคือเราต้องมีเงินในตัวห้าร้อยเนี่ยบทได้แล้วไปบุ๊ก
Legendary! Ultimate!
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตายในบ่อมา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 ฆ่ามันคาบ่อคาบ่อ
Kill!
เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ
Double kill!
An enemy has been defeated.
คือถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้ Murad อะมันก็จะหลบได้เยอะเห็นปะ เห็นปะเดี๋ยวเราก็ขายแล้วเราก็ซื้อเคียวแต่ว่าไม่ทันนะเราไม่ตายจริงๆเจมจะยื้อให้มันแบบว่าได้ item หลายๆชิ้นแต่ว่ารีบจบไงไม่รู้รีบไปไหน ก็เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วยิ่งถ้าเราเล่นตัวพิวๆอ่ะเราก็จะแบบตายยากขึ้นมากอย่างเช่น Murad อะไรพวกเนี้ยเห็นปะก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเจมด้วยนะครับผมไม่ได้เล่นเลยตอนนี้